สวัสดีเช้านี้ค่ะ มื้อนี้พี่น้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำคือเก่า เข้าครัวคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูแกงปลาพี่น้อง เอาปลาค่อใส่หม้อไว้แล้ว สิแกงใส่วุ้นเส้น ใส่บักบวบพี่น้อง ใส่ต้นผักอันหอม ผักกาด ตำเคี่ยงก่อน บักพริกกับตะไคร้ก่อนพี่น้อง ปลาแดก น้ำปลาร้าลงไป ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้ว ส่ำหมกล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าข้อยสิใส่วุ้นเส้นนำ ส่ำหมกล่ะ แต่ว่าข้อยสิใส่วุ้นเส้น ใส่ผักนำ ใส่ผักบวบ แซ่บๆ หอมๆ นะจ๊ะ กดดงๆๆ แล้วพี่น้อง กดดงๆ แล้ว แกงปลา แกงปลาใส่บักบวบ ใส่วุ้นเส้นจ้ะ เอาบักบวบลงไปก่อน แล้วเราจั่งเอาวุ้นเส้นกับผักลงทีหลัง บักบวบลงไปก่อน จักสิเฮ็ดหยังกินเนาะพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็เลย เฮ็ดกินเนาะ กินบ้านๆ เฮาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยากใส่หยังเฮาก็ใส่ไปโลด บ่มีพิธีรีตองว่าเจ้าคือใส่อันนี้ ใส่อันนี้ บ่ได้มีเนาะจ้ะ อยากใส่หยังใส่เลย เป็นจั่งใดล่ะ สุกแล้วล่ะพี่น้อง ปลาก็ได้สุกแล้ว บวบก็สุกแล้ว ผักอีตู่ก็อึดอึด ซิมกันนะ ซิมกันนะ พอดีแล้วบัด ใส่เส้นกับผักลงไปเลย เอ้า บักบวบยังเล็ดลอด เสี่ยงไว้ในนี้อยู่ติ <laughs> ผักเต็งมันเลยใส่บ่เบิด อีสานเขียวแล้วบาดนี้ เห็นเฮากินเฮาต้องเป็นอีสานเขียวจักหน่อย มันจั่งแซ่บเนาะพี่น้อง บ่มีผักมีหมี่มันก็บ่แซ่บ ใส่วุ้นเส้นลงไปแล้วเฮาก็จะคนคักหลายเนาะ ปลาเฮาสิเปื่อย แซ่บแล้วพี่น้อง แซ่บแล้ว เดี๋ยวซิมอีกจักรอบก่อน ใส่ผักลงไปแล้วมันเป็นจั่งใด นัวอยู่พี่น้อง จ้าพี่น้อง แกงปลาหรือว่าหมกปลาพี่น้อง แต่ว่าข้อยใส่วุ้นเส้นนำ ใส่บักบวบหอมๆ เนาะพี่น้องเนาะ มาจ้า มากินข้าวนำกันเนาะค่ะเด้อ จ้าพี่น้อง คลิปนี้ฝากเอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายอ้วน มีกำลังใจให้คลิปต่อๆ ไปนะคะเนาะพี่น้อง จ้า คลิปนี้ฝากเอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ จ้า บ๊ายบาย